ทีนี้เราพูดถึงเรื่องของฝนตกแน่นอนว่าตอนนี้เข้าสู่ฤดูฝนแล้ว ปกติเราก็ต้องฟังจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะเป็นหลัก
ครับ
ซึ่งตอนนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยามีการคาดการณ์ 10 วันล่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมจากนี้ไป จะมีฝนตกหนักในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน ระหว่างวันที่ 29 พฤษภาคมก็คือวันนี้ไปจนถึงวันที่ 7 มิถุนายนค่ะ ซึ่งการเกิดฝนตกแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าไปดูในนครสวรรค์ซึ่งพื้นที่ตรงนี้จริงๆมันเป็นพื้นที่รับน้ำนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เทศบาลตำบลลาดยาว เขาก็ตระหนักถึงเรื่องของปัญหาปริมาณน้ำฝนที่สะสม ซึ่งถ้าตกแบบนี้อีกเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดน้ำหลากแล้วก็ล้นคูคลอง
อืม
เลยต้องมีการป้องกันก่อน ก็เอาเครื่องจักรขารถแบ็คโฮมาขุดลอกคูคลอง เพื่อให้ทางน้ำเนี่ยไหลอย่างสะดวกไม่ก่อให้เกิดการอุดตัน
อืมครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้เองทางเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลลาดยาวค่ะนำรถแบ็คโฮไปขุดลอกคลองเรียบถนนสายลาดยาววังซ่าน เขตตำบลลาดยาวอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ระยะทางอยู่ที่ประมาณ 18 กิโลเมตร เพื่อเป็นการป้องกันน้ำท่วม เนื่องจากช่วงฤดูฝนมักจะมีน้ำหลากจากอำเภอแม่วงเอ่อล้นคลอง เข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำหลายจุด ระดับน้ำสูงประมาณ 10-20 เซนติเมตรซึ่งถ้าฝนตกแบบนี้มันก็จะส่งผลกระทบทั้งพื้นที่การเกษตรไปจนถึงเรื่องของการสัญจรการใช้รถใช้ถนนด้วย ในเส้นทางของอำเภอลาดยาวอำเภอแม่วงจะได้รับความเดือดร้อน โดยการขุดลอกคูคลองแบบนี้จะช่วยทำให้ทางน้ำนั้นระบายสะดวกมากขึ้น เพราะว่าก็จะเอาวัชพืชต่างๆที่กีดขวางน้ำเนี่ยออกไป ขณะเดียวกันก็จะเป็นการปรับภูมิทัศน์แล้วก็สร้างทัศนวิสัยในการใช้รถใช้ถนนด้วยค่ะ
ครับ
ต้องการให้น้ำไหลสะดวกนะครับ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนไม่ให้เกิดน้ำท่วมช่วงฤดูฝนหรือช่วงน้ำหลากนะฮะอันนี้ก็จะทำทุกปีของตำบลลาดยาว ทำทุกปีร่วมกับแขวงการทางนะครับ ซึ่งก็แขวงการทางก็ให้ความอนุเคราะห์ในการ ดูแลเรื่องความปลอดภัยนะฮะตรงนี้แล้วก็มันทำงานด้วยกัน